เนี่ยถามแค่ว่าเปรูใช้ภาษาอะไร <laughs> เนี่ยหนูจำไว้เลยค่ะนะฮะในอเมริกาใต้เนี่ยค่ะลูกนะฮะเนี่ยก็จะมีเนี่ยเอ่อนอกนอกจากโปรตุเกสกับสเปนแล้วเนี่ยนะฮะภาษาดัตช์เนี่ยก็คืออะไรลูกนะประเทศเนเธอร์แลนด์นะฮะนะภาษาของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะอืมประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นไงประเทศเนเธอร์แลนด์หรือประเทศเอ่อเนี่ยเอ่อหรือชาวดัตช์เนี่ยนะเข้าไปปกครองนะเข้าไปปกครองประเทศในอเมริกาใต้ก็คือประเทศซูรินาเมค่ะนะคะนะซูรินาเมนะเนี่ยดังนั้นเนี่ยไม่ใช่เลยลูกไม่ใช่เปรู ภาษาฝรั่งเศสอุ้ยเนี่ยมีฝรั่งมีดินแดนที่ฝรั่งเศสเข้าไปปกครองในอเมริกาใต้ด้วยนะฮะก็คืออะไรลูกนะฮะฝรั่งเศสเข้าไปปกครองนะประเทศปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เอกราชด้วยค่ะเฟรนช์เกียนาค่ะนะคะนะเฟรนช์เกียนาค่ะ อยู่ใกล้ๆกับไกอานาแล้วก็ซูรินาเมนี่แหละค่ะลูกนะคะอ่าส่วนโปรตุเกสโอ้โหแน่นอนบิ๊กบึ้มยักษ์ใหญ่เลยค่ะนะบราซิลค่ะนะคะนะบราซิลเนี่ยถูกปกครองโดยโปรตุเกสแล้วก็ใช้ภาษาโปรตุเกสนะคะแน่นอนค่ะนะฮะเจ้าอาณานิคมในอเมริกาใต้นะฮะทั้งอเมริกากลางและอเมริกาใต้เลยนะฮะนะซึ่งเป็นไงคะอ่าเนี่ยปกครองจำนวนประเทศมากที่สุดเลยไล่จากตอนบนของอเมริกาใต้ก็ไล่ตั้งแต่อะไรลูกนะฮะเวเนซุเอลากำลังดังนะฮะโคลัมเบีย เอกวาดอร์ เปรู ชิลี อาร์เจนตินานะฮะเอ่ออุรุกวัย ปารากวัย แล้วก็โบลิเวีย นั่นคือสเปน ดังนั้นแน่นอน เปรูใช้ภาษาสเปนค่ะนะคะ ตอบข้อสี่เลยค่ะ